ฟังแล้วคิดได้มุมมอง ฟังแล้วทำต่อผลลัพธ์เปลี่ยนนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องของเสียงของคนรอบข้าง ฟังแล้วคิดเนี่ยคืออะไรฮะ เราเนี่ยล้วนแล้วแต่ว่าเรามีคนรอบข้างอยู่แล้วนะครับ คนที่ support เรานะครับ รวมถึงคนที่อยู่ในวงการเดียวกับเรา นะแน่นอนครับเวลาผมเทรดเนี่ยผมก็จะมีเสียงของคนรอบข้างอยู่แล้วนะครับ บางทีเราอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมใคร อาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยทองต้อง sell เลย ทองต้อง buy เลย คุณต้องใช้เทคนิคนี้ หรือว่าคุณจะต้องลองใช้วิธีนี้ดูนะนะครับ การที่เราเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราได้รับความรู้จากหลาย ๆ คนเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามีคนพร้อม sharing ให้ความรู้กับเราในอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ พอเราได้รับมุมมองแล้วคิดต่อจากเขาอีกเนี่ย มันก็จะได้เก็บสิ่งที่เขาผ่านมา เรื่องบางเรื่องเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ผมตอนที่ผมช่วงที่ผมเริ่มต้นเทรดเนี่ยเรื่องบางเรื่องที่เรายังไม่เคยเผชิญ หรือเรื่องบางเรื่องที่เรายังไม่เคยเจอเนี่ยเขาเหล่านั้นเพียงเล่าให้เราฟังเราก็เหมือนกับได้ผ่านประสบการณ์ร่วมกับเขาไปแล้ว แล้วเราก็จะพยายามไม่พลาดท่าเดียวกับเขาแน่นอนจริงไหมฮะแต่ก็จะมีอีกมุมมองหนึ่งคือ แล้วเรื่องของการตัดสินใจล่ะ เรื่องของมุมมองที่ดีเนี่ยเราเก็บไว้ แต่เรื่องของการตัดสินใจเชื่อไหมครับว่าเวลาที่เราตัดสินใจเข้าออเดอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ทุกๆ ครั้งที่เราตัดสินใจบางทีเนี่ยอาจจะมีเสียงของคนรอบตัวเข้ามาได้นะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันอันตรายเหมือนกันนะครับ สมมติเรากำลังจะตัดสินใจ sell ทองคำด้วยความมั่นใจที่เทคนิคเรามี แต่นี่บอกเฮ้ยคุณต้อง buy นะผมบอกเลยเดี๋ยวมันเบรกแน่เดี๋ยวมันอะไรเนี่ยแน่นอนฮะบางทีมันก็อาจจะเป็นไปตามที่เขาพูดนะอันนี้ก็ต้องพูดที่fact ตามเป็นจริง เพราะว่า หลาย ๆ คนเขาอาจจะมีมุมมองแล้วก็ความถนัดที่เป็นเฉพาะของเขาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเสพสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่องเฮ้ยคนนี้ว่า buy คนนี้ว่า sell แล้วเราเข้าตามเขาเนี่ยมันจะเกิดความไม่มั่นใจหรือความโลเลในเทคนิคและตัวของเราเอง สิ่งที่เราจะสามารถ ไปต่อได้และเป็นแรง drive ให้เราสามารถเทรดเทรดเทรดและมั่นใจในทุกๆ ครั้งได้เนี่ยคือเริ่มที่เราจบที่เราเนี่ยมันก็เกิดจากการที่เราตัดสินใจด้วยตัวเอง หลายครั้งครับที่เราอาจจะฟังคนอื่นในการเข้าออเดอร์ แล้วมันไม่เป็นไปตามที่เขาว่าด้วยซ้ำในบางที หรือบางทีมันก็เป็นไปตามที่เขาว่านั่นแหละ แต่ตัวเราไม่อยู่ตรงนั้นเลยในเรื่องของการตัดสินใจ ถามว่าถ้าเราทำแบบนี้ไป 2 ปีทำแบบนี้ไปอีก 3 ปี มันก็เหมือนกับการที่เราเริ่มต้นใหม่เรื่อยๆ คนนี้ว่า buy ชนะ คนนี้ว่า sell ชนะ คนนี้ว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเล่น breakout นะแล้วชนะ มันก็เหมือนกับการที่เราเริ่มต้นจากศูนย์ทุกๆวัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองไปอีก step หรือไปอีกขั้นหนึ่งเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแพ้ให้เราคิดไว้เลยครับว่า มันแพ้เพราะอะไร เราแพ้เพราะอะไรแล้วทำการบันทึกไว้เลย บันทึกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่ 1 เราแพ้ละ ครั้งที่ 2 เราแพ้ซ้ำท่าเดิมแล้วจดไว้ว่าเราแพ้ซ้ำท่านี้ ครั้งที่ 3 เราก็แพ้ซ้ำท่าเดิมอีก เราก็จดอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราแพ้เพราะอะไร 4 5 6 7 8 9 ครั้งแพ้เหมือนกันหมด ผมถามแค่นี้เลย ครั้งที่ 10 ครั้งที่ 11 หรือครั้งที่ 12 โอกาสที่คุณจะแพ้พลาดซ้ำท่าเดิมมีน้อยลงไหมฮะ แน่นอนคำตอบก็คือเราต้องน้อยลงอยู่แล้ว จนไม่กล้าแพ้ท่านี้อีกแล้วคำว่าแพ้ท่านี้ยังยากสักกว่าอีก เพราะเราเห็นเรื่องนี้ชินกับตาแล้วมันได้ถูกจดบันทึกลงในโน้ตของเรา หรือในช่องทางไหนก็ตาม ควรจะมีการบันทึกไว้ ในการที่เราชนะก็เช่นกันครับ แน่นอนบางทีเนี่ยเราก็อาจจะได้ยินเสียงของคนรอบข้างบอกว่าคุณต้องเก็บที่ตรงนี้เลยนะ มันไม่ไปต่อหรอก มันไม่ไปถึงจุดนี้หรอก คุณเก็บแค่นี้พออะไรอย่างงี้ฮะ มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราไม่มั่นใจด้วยเช่นกัน จุดเข้าคุณอาจจะถูก แต่จุดเก็บกำไรคุณไม่ได้เลือกเอง มันก็ไม่มีจุดเก็บกำไรที่แน่นอนอยู่ดี ฉะนั้นบางทีเราอาจจะได้ยินว่าเฮ้ยเนี่ยต้องโดดแล้วนะ ตรงนี้ต้องไปแล้ว ตรงนี้ต้องเก็บแล้ว แน่นอนครับ บางทีมันก็อาจจะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ตัดสินใจในการเก็บด้วยตัวเอง เราจะรู้เลยครับว่าเทคนิคที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ มันสามารถเก็บกำไรได้สั้นที่สุดเท่าไหร่ และมันสามารถสร้างผลลัพธ์ให้เรายังต่ำได้เท่าไหร่ เพราะบางคนอาจจะมีมุมมองของการเก็บสั้น ส่วนตัวของเรา เราอาจจะเป็นคนที่สามารถถือได้ยาวกว่านั้นก็ได้ เราจะไม่รู้เลยนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่าเทคนิคของเราเนี่ยสามารถเก็บได้ไกลเท่าไหร่ หรือใกล้สุดเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ได้เกิดการทดลองหรือตัดสินใจเก็บด้วยตัวเอง สมมุติว่าผมใช้เทคนิคหนึ่งนะฮะ ผมเนี่ยทำการเก็บสั้นเลย เก็บรอบละ 500 500 700 700 ผมก็รู้แล้วว่าเทคนิคของผมเนี่ยมันสามารถเก็บได้อย่างต่ำเลยนะครับ คือ 500ถึง700 จุด กับอีกมุมมองของอีกคนนึงอาจจะเก็บเป็นเหมือนสั้นๆ เด้งมาเก็บเด้งมาเก็บก็เป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นมุมมองหรือเสียงของคนรอบข้างก็มีอิทธิพลกับตัวของเราเหมือนกัน ฉะนั้นเราแค่จัดหมวดหมู่ครับ ว่าเราฟังและคิดและประมวลต่อ หรือเราฟังและ action เลย ถ้าเราฟังและ action เลย เราอาจจะมีผลเขาเรียกว่าอะไร ผลข้างเคียง ก็คือการไม่มั่นใจในตัวเองได้เช่นกัน แล้วเราเพียงแค่ใช้ระยะเวลาเนี่ยอาจจะเดือนหนึ่ง2เดือนหรือ 3 เดือนในการเรียนรู้ครับ ว่าเทคนิคที่คุณใช้เนี่ยมันมีลักษณะยังไง เหมือนคนคนหนึ่งฮะ คนเราคนหนึ่งก็จะมีพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เทคนิคของเราก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องเทคนิคของเราเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็กลับมาเรียนรู้เรื่องของตัวเราเองนะผมจะบอกอย่างหนึ่งคือ สิ่งที่ทำให้เทรดเดอร์ขาดทุนเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของเทคนิคหรอกครับ เทคนิคเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะใช่ไหมเทคนิคเป็นแค่ส่วนหนึ่งเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้ว get แล้วจบ แต่สิ่งที่เทรดเดอร์เนี่ยถ้าเราเอาลองมาแจงดีๆนะสิ่งที่ทำให้เทรดเดอร์ขาดทุน1คือความโลภ2คือการไม่ยอมนะครับ3คือการที่เราเชื่อฟังคนอื่นมากเกินไป และอีกหลายๆสิ่งเลย ส่วนใหญ่จะไม่เห็นเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของเทคนิคเลย จะเป็นเรื่องของอารมณ์ จะเป็นเรื่องของความรู้สึก จะเป็นเรื่องของความโลภซะส่วนใหญ่ ฉะนั้นเราก็เป็นคนหนึ่งครับที่ยืนอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือเราเข้าใจตัวเอง เรารู้แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแพ้เราต้องพัก เรารู้แล้วว่าเทคนิคของเราเนี่ยมันสามารถเก็บได้ถึงไหนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องฝืนถือต่อเพราะความโลภอะไรมากมายฉะนั้นทั้งหมดเลยเนี่ย เราเพียงแค่เรียนรู้ว่าเทคนิคของเราแล้วหน้าตามันเป็นยังไง แล้วเราก็กลับมารู้ตัวเองครับว่าตัวเราเองเนี่ยมันมีความแจ๋วแค่ไหน มันมีความแม่นยำแค่ไหน indicator ที่ชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยมันมีความแม่นยำแค่ไหนกัน นะครับฉะนั้น step ที่ผมพูดถึงนี้ก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยจะสามารถปลดล็อกการเชื่อฟังคนอื่นมากจนเกินไป เพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบข้างเคียงมาถึงเราด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนนะครับได้ลองดูนะถ้าเกิดว่าเราได้ไอเดียและได้มุมมองที่ดีจากคลิปนี้เนี่ยผมก็รู้สึกยินดีมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันที่ episode ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ